ข้อความต่างมิติ ข้อความที่ 78 Matrix ของกาลเวลาที่ไร้ขีดจำกัด กาลเวลาคือสิ่งที่เลื่อนไหลได้ กาลเวลาไม่ได้อยู่ในนาฬิกา หรือในปฏิทินของพวกคุณ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นแค่เพียงเครื่องมือที่มนุษย์สร้างขึ้นมา เพื่อใช้ในการวัดค่าของกาลเวลา เท่านั้นเอง ดังนั้น มันจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก ที่พวกคุณจะต้องสืบสวน หาความจริง และตั้งคำถามกับ Matrix ของกาลเวลาของตัวเองอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าสิ่งเหล่านี้คือความเชื่อที่พวกคุณถูกปลูกฝังมาจากครอบครัว และจากสังคม และพวกมันก็เป็นเพียงโปรแกรมโปรแกรมหนึ่ง ที่อยู่ภายในระบบของพวกคุณ เท่านั้นเอง ไฟล์ความเชื่อส่วนตัวของพวกคุณเกี่ยวกับกาลเวลา ก็เป็นแค่ข้อตกลงหนึ่ง ที่พวกคุณพากันสมมุติขึ้นมา เท่านั้นเอง เพราะว่าที่พวกคุณรู้สึกว่ามันเชื่อถือได้ ก็เพราะว่าทุกๆคนบอกว่ามันเชื่อถือได้ เท่านั้นเอง และในโฮโลเกมของดาวเคราะห์โลกดวงนี้ กาลเวลาคือส่วนหนึ่งของกฎกติกาของเกมเกมนี้ และทุกๆคนก็จะต้องเคารพเชื่อฟังกาลเวลาด้วย และยกพลังอำนาจในการกำกับการแสดงให้กับมันด้วย แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้ากาลเวลาสามารถเลื่อนไหลได้ และมันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน และการมามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ของพวกคุณอย่างไร เราลองมาจินตนาการดูกันสักครู่ว่า ถ้าอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ล้วนกำลังเกิดขึ้นพร้อมๆกันอยู่ และก็กำลังเปลี่ยนแปลงไปพร้อมๆกันอยู่ในขณะเดียวกันแหละ มันจะเป็นอย่างไร มันเป็นเพราะการรับรู้ของพวกคุณ จึงทำให้อดีต ปัจจุบัน และอนาคต มันแยกกันอยู่แบบตายตัว ลองจินตนาการดูสิว่า เหตุการณ์ต่างๆในอนาคตของพวกคุณ ก็สามารถที่จะไปทำให้เหตุการณ์ต่างๆในอดีตของพวกคุณ เกิดการเปลี่ยนแปลงไปได้ด้วย ซึ่งผลจากการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนี้ ก็จะไปทำให้เหตุการณ์ในปัจจุบันของพวกคุณ เกิดการเปลี่ยนแปลง ตามไปด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งในฐานะ ที่พวกคุณเป็นรูปธรรมชีวิตหลากมิติ นี่จึงคือวิธีการ ที่พวกคุณ จะสามารถอธิบายแนวคิด เรื่องกาลเวลาได้ แต่ในฐานะของมนุษย์โลก ที่ถูกล็อกอยู่ในมิติที่ 3 และ 4 แห่งนี้แล้ว ความเชื่อที่เหนียวแน่นทั้งหลายของพวกคุณ เกี่ยวกับกาลเวลาและกฎเกณฑ์ต่างๆ ที่พวกคุณถูกสั่งสอนมาเกี่ยวกับกาลเวลา เป็นแค่เพียงโปรแกรมอย่างหนึ่ง ในระบบคอมพิวเตอร์ชีวภาพของพวกคุณ เท่านั้นเอง และนั่นก็คือสมองของพวกเราเองค่ะ จากผู้แปล กฎและเกณฑ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกคุณ บนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ ล้วนถูกจัดแจง ให้เกี่ยวข้องอยู่กับกาลเวลาทั้งสิ้น ซึ่งพวกเรา ก็สามารถได้ยินเสียงบ่น ของพวกคุณ เกี่ยวกับการไปตามนัดสาย หรือเกี่ยวกับการตื่นสาย หรือเกี่ยวกับการไปขึ้นเครื่องบิน ในเวลานั้น เวลานี้ หรือเกี่ยวกับวันสำคัญ และเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ที่กำลังเกิดขึ้นในวันเวลาที่กำหนด เป็นต้น กาลเวลาในแบบที่พวกคุณรู้จัก บนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ ก็มีความสำคัญ และมีความจำเป็น ที่พวกคุณจะต้องรู้จัก และตระหนักรู้ด้วย เพราะว่า มันทำให้การเล่นเกมบนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ ดูมีเหตุ มีผล สามารถเข้าใจได้ แต่ว่า มันก็ไม่ใช่ระบบกาลเวลาเพียงระบบเดียว ที่เป็นที่รู้จักกันในจักรวาลแห่งนี้หรอกนะ เพราะว่า มันเป็นแค่ระบบเล็กๆ และมีข้อจำกัดระบบหนึ่งเท่านั้นเอง ลองหยั่งความรู้สึกเข้าไป ในความเชื่อที่มีข้อจำกัดเกี่ยวกับกาลเวลา ของพวกคุณเองดูสิ แล้วจากนั้น ก็ให้ค่อยๆ ยินยอมให้จิตสำนึก ความตระหนักรู้ของตัวเอง มีลักษณะเป็นของไหล มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วจากนั้น ก็ให้คอยจับตาดูว่า การรับรู้เกี่ยวกับกาลเวลาของพวกคุณ จะค่อยๆกลายเป็นของไหล ตามไปด้วยได้อย่างไร แล้วจากนั้น ก็ให้ค่อยๆขยายจิตสำนึก ความตระหนักรู้ของตัวเองออกไปอีก จนเข้าไปอยู่ใน Matrix ของกาลเวลาที่ไร้ขีดจำกัด ซึ่งเป็นที่ที่เพียงพวกคุณ ใช้ความคิด เพียงความคิดเดียว พวกคุณก็จะสามารถไปอยู่ที่ไหนก็ได้ ในกรอบของกาลเวลา ไทม์ไลน์ แห่งนี้ได้แล้ว ลองจินตนาการดูสิว่า เพียงพวกคุณจดจ่อความคิด ลงไปแค่ความคิดเดียว พวกคุณก็จะสามารถไปปรากฏอยู่ในเหตุการณ์ไหนก็ได้ ที่ไหนก็ได้ และกาลเวลาไหนก็ได้ เท่าที่ต้องการ จงจำไว้ว่า ภายนอกโลกแห่งความเป็นจริงแห่งนี้นั้น กาลเวลาจะมีลักษณะเป็นของไหล ดังนั้น พวกคุณจึงสามารถที่จะใช้จิตสำนึก ความตระหนักรู้ ที่วิวัฒน์แล้วของตัวเอง จดจ่อลงไป เพื่อท่องกาลเวลาได้ จงเล่นสนุกกับแนวความคิดนี้ และลองจินตนาการดูสิว่า ถ้าพวกคุณสามารถท่องกาลเวลาได้จริงๆแล้วแล้วก็ พวกคุณจะทำอะไร จงทำให้มันเป็นเรื่องสนุกสนาน และรื่นเริงเสีย ด้วยรักจาก The Team Morning Message.